ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิต คุณต้อง เป็นมันก่อน ถ้าคุณเห็นแพรมวันนี้ คุณอาจไม่เคยคิดเลยว่า ครั้งหนึ่งแพรมเคยเป็นคนที่มี พลังงานลบมากมาก่อน หงุดหงิดง่าย โวยวายเสียงดังเมื่อไม่พอใจ โกรธง่ายแต่ก็ยังดีที่หายเร็ว ลึกๆแพรมรู้ว่าแพรมเป็นคนใจดีมีเมตตา ขี้สงสาร ให้อภัยง่ายโกรธหรือเกลียดใครไม่ได้นาน แต่ข้อเสียของแพรมคือควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ค่อยได้ เพราะถูกตามใจตั้งแต่เด็ก นั่นแหละปัญหาคือแพรมไม่รู้เลยว่า พลังงานแบบนี้กำลังสร้างชีวิตแบบเดิมซ้ำๆให้แพรมอยู่ในทุกวัน แต่แพรมก็ยังมีความโชคดีอย่างหนึ่ง ที่ไม่ทำให้นิสัยเดิมๆถลำลึกไปมากกว่าเดิม คือแพรมมีความฝันที่ยิ่งใหญ่มาก เลยก็ว่าได้ ใหญ่กว่าคนรอบตัวในละแวกนั้นใหญ่กว่าใครๆ ที่จะคาดถึง ในขณะที่หลายคนยอมจำนนกับชะตาชีวิต ไม่กล้าเปลี่ยนไม่กล้าเสี่ยง ไม่กล้าแหกกฎเดิมๆ แต่แพรมกล้าคิดกล้าฝันกล้าทำในสิ่งที่คนอื่นไม่ทำ แพรมอยากมีรายได้ที่ดีขึ้น อยากให้ครอบครัวมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อยากหลุดจากกรอบเดิมๆ อยากเป็นอิสระในชีวิตทั้งทางด้านการเงิน การงานและในเรื่องของสุขภาพ แพรมเริ่มสร้างรายได้เสริมทุกทางขายของ ทำธุรกิจเล็กๆ อะไรที่เรียกได้ว่าได้เงินแพรมทำหมด แต่ชีวิตก็ยังติดอยู่ที่เดิม แพรมทำงานหนัก แต่ใจข้างในเต็มไปด้วยความกดดัน ความกลัวความกังวล และแพรมก็ไม่เคยถามตัวเองเลยว่า พลังงานแบบไหน ที่ฉัน ใช้ขับเคลื่อนชีวิตฉันอยู่ในทุกวัน จุดเปลี่ยนในชีวิต ที่แพรมจะไม่มีทางกลับไปวนลูปชีวิตแบบเดิมๆ จนวันหนึ่ง แพรมได้เข้ามาอยู่ในธุรกิจเครือข่าย และที่นั่น ได้แนะนำให้แพรมรู้จักหนังสือเล่มหนึ่งคือ The Secret ตอนนั้นแพรมไม่ได้คิดว่ามันจะเปลี่ยนชีวิตได้หรอก แต่แพรมก็ยอมเปิดใจซื้อมาอ่าน ตอนนั้นแพรมก็แค่อยากรู้ว่าทำไมบางคนชีวิตดูไหลลื่น ทั้งที่เขาไม่ได้เก่งอะไรมากไปกว่าฉัน บางคนการศึกษาก็ไม่ได้สูง ต้นทุนชีวิตก็ไม่ได้สูงไปกว่าเรานี่ แต่ทำไมชีวิตเขาถึงได้ง่ายนัก ทำอะไรหยิบจับอะไรก็สำเร็จ พอแพรมเริ่มศึกษาเรื่องนี้มากขึ้น แพรมเริ่มรู้จักคำว่า กฎแรงดึงดูดจากหนังสือเล่มนี้ The Secret ไม่ได้สอนให้รวยทันที แต่สอนให้แพรมเริ่มเห็นตัวเองมากขึ้น หนังสือบอกว่า สิ่งที่คุณคิดบ่อยๆ สิ่งที่คุณรู้สึกบ่อยๆ คือพลังงานที่คุณกำลังส่งออกไป โอ้โห นั่นคือฉันเป็นคนสร้างชีวิตฉันเองเลยนี่ และชีวิตภายนอกที่ฉันได้รับ มันคือผลสะท้อนของพลังงานภายในของฉันเอง ตอนนั้นฉันเริ่มเห็นชัดมากขึ้น ฉันอยากได้เงินที่มากขึ้น แต่ฉันใช้ชีวิตจากความโกรธ จากความกลัว ความกังวล จากความไม่พอใจชีวิต แล้วฉันจะดึงดูดชีวิตที่ดีขึ้นได้ยังไง ในหนังสือเล่มนี้ทำให้ฉันได้ รู้จักผู้ชายคนนี้และได้ติดตามเขามาตลอดจน ทุกวันนี้ เขาคือ บ๊อบ พรอกเทอร์ ปรมาจารย์ด้านแนวคิดความคิดพัฒนาตัวเอง และกฎแรงดึงดูด คนที่ทำให้ฉันตระหนักรู้จริง ในเรื่องของการสร้างชีวิต ที่ง่ายขึ้นและดีกว่าเดิม เขาเป็นบุคคลสำคัญ ในการเติมเต็มหนังสือเล่มนี้ให้สมบูรณ์มากขึ้น เขาทำให้ฉันหยุดและหันกลับมาดูตัวเองมากขึ้น ก่อนจะโทษโลกภายนอก บ๊อบ พรอกเทอร์ เขาพูดประโยคหนึ่งว่า คนส่วนใหญ่ไม่ได้ล้มเหลวเพราะไม่เก่ง แต่ล้มเหลวเพราะใช้ชีวิตจา โปรแกรมเดิมในจิตใต้สำนึก ตอนนั้นฉันเหมือนโดนสะกิดแรงมาก เพราะมันคือฉัน ภายนอกฉันฝันใหญ่ แต่ข้างในฉันยังเป็นคนเดิม อารมณ์เดิมความคิดแบบเดิมๆซ้ำๆ บ๊อบ พรอกเทอร์บอกว่า ต่อให้คุณรู้มากแค่ไหน ถ้าจิตใต้สำนึกยังเชื่อแบบเดิม ชีวิตก็จะวนลูปเดิม และประโยคที่เปลี่ยนชีวิตฉันจริงๆคือ คุณไม่สามารถดึงดูดชีวิตใหม่ ด้วยตัวตนแบบเดิมได้ ฉันเริ่มอยากรู้มันมากขึ้น และลงมือทำมากขึ้น หลังจากวันนั้น ฉันหยุดโทษชีวิต หยุดโทษคนอื่น และหันกลับมาดูตัวเอง ฉันเริ่มค่อยๆ สังเกตอารมณ์ตัวเองมากขึ้นทุกวัน แต่ถึงแม้จะยังติดนิสัยคิดแบบเดิมอยู่บ้าง แต่ฉันก็ไม่หยุดฝึกฝนสิ่งนี้ ก่อนจะโวยวายฉันหยุดหายใจ ก่อนจะโกรธฉันถามตัวเองว่า ตอนนี้ฉันกำลังจะส่งคลื่นพลังงานแบบไหนออกไป พอได้เรียนรู้ ก็เริ่มฝึกฝนไปด้วยล้มเหลวบ้าง ก็ไม่เป็นไรเริ่มใหม่อีกครั้ง เรื่องเงินเริ่มค่อยๆเปลี่ยน ฉันเลิกใช้เงินจากอารมณ์ขาด เริ่มมีสติรู้ว่าเงินเข้าออกเพราะอะไร สิ่งแรกที่เปลี่ยน ไม่ใช่รายได้ แต่คือใจที่นิ่งมากขึ้น จัดการอารมณ์ตัวเองได้ดีขึ้น มันเริ่มค่อยๆ แสดงผลลัพธ์ด้านบวกออกมาให้เห็น เมื่อพลังงานข้างในเปลี่ยน ชีวิตไม่ต้องฝืนเหมือนเดิม งานเงินความรักความสัมพันธ์ ค่อยๆดีขึ้น ไม่ใช่เพราะโชค แต่เพราะฉันไม่เลือกที่จะทำลายชีวิตตัวเอง ด้วยอารมณ์แบบเดิมอีกต่อไป วันนี้ฉันเชื่อจริงๆว่า ถ้าข้างในดีขึ้น ข้างนอกจะเปลี่ยนตามเสมอ ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณกำลังเริ่มจากศูนย์ และรู้สึกว่าชีวิตไม่ไปไหนสักที ฉันอยากบอกว่า คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทุกอย่าง แค่เริ่มจากการดูแลพลังงานข้าง ในของตัวเองในทุกๆวัน หนังสือ The Secret เล่มนี้เป็นหนังสือเริ่มต้น เล่มหนึ่งที่อยากแนะนำจริงๆ สำหรับคนที่คิดอยากจะเริ่มเปลี่ยน ชีวิตอย่างยั่งยืนจริงๆ พอเริ่มทำซ้ำฝึกฝนบ่อยๆมากขึ้น สร้างนิสัยใหม่ พฤติกรรมใหม่ มันเริ่มค่อยๆเปลี่ยนชีวิตแพลม ไม่ใช่เพราะมันสอนให้ขออย่างผู้ขาด แต่เพราะมันสอนให้เป็นอย่างผู้ชนะ คุณต้องเป็นก่อนถึงจะได้มันมา และในคลิปถัดไป แพลมจะพาทุกคนไปรู้จัก หนังสือเล่มนี้มากขึ้น หนังสือที่มีแนวคิด วิธีการที่อาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็เป็นได้ จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับอะไรนั้น กดติดตามกันไว้ได้เลย แพลมจะมาย่อเวลาหรือแกะบทเรียน หนังสือเล่มนี้ ให้คุณเข้าใจ และนำไปปรับใช้ได้ง่ายขึ้น หรือสามารถต่อยอดจากการอ่านหนังสือ The Secret เล่มนี้ ได้ลึกมากขึ้น ถ้าคุณอยากเติบโตจากข้างในไปด้วยกัน จากหนังสือที่มหาเศรษฐีแนะนำให้อ่าน กดติดตามไว้ แล้วพบกันในซีรีส์ต่อไป ค่ะ